เก้าอี้ ERGONOMATE รุ่น Roosevelt นะครับ ผมชอบเพราะว่าปรับได้หลายอย่างมากนะครับอ่ะคือแบบผมนอนได้เลยเนี่ย ทำงานได้นานขึ้นนั่งแล้วก็ไม่ปวดไม่ล้านะครับ ผมรับประกันเลยนะครับว่าเก้าอี้เนี้ยนั่งสบายจริงๆนะครับ ก็ลองมาดูกันได้นะครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาอีกครั้งนะครับกับรายการฟานป้ายยานะครับ วันนี้ผมจะมาโชว์ในสิ่งที่หลายคนอาจจะไม่ได้มองว่าสำคัญ แต่ผมมองว่าสำคัญมากนะครับเก้าอี้ ERGONOMATE รุ่น Roosevelt นะ ครับ
I'm a mess, wanna guess how I gonna lose stress. I'm a mess, you're my guest. Do you wanna be undressed? I'm a
ERGONOMATE นะครับเป็นบริษัททำเฟอร์นิเจอร์เพื่อสุขภาพนะครับตอบโจทย์ให้กับคนที่อาจจะมีน้ำหนักเยอะนะครับอาจจะเป็นคนตัวผอม คนสูง คนเตี้ยนะครับหลาย ๆ แบบเลยนะครับแล้วก็ชอบแต่งบ้านนะครับหรือว่ามีไลฟ์สไตล์ที่นั่งหน้าคอมนานๆทำงานนานๆ หรือว่าเป็นคนที่แบบ active หน่อยนะครับไม่ว่าคุณจะแบบอยากมาดีไซน์ของทำนู่นทำนี้ใช้เวลาคิดแล้วก็สร้างสรรค์ตลอดเวลาบางทีคุณอาจจะต้องทำงานหนักเนี่ย ERGONOMATE เขามีเฟอร์นิเจอร์ที่จะตอบโจทย์คุณมากๆเลยครับผมเป็นคนที่จริงๆ แล้วเนี่ยนั่งอยู่หน้าคอมบ่อยมาก ไม่ว่าผมจะไลฟ์หรือว่าผมจะทำงานหรือว่าผมจะเล่นเกมนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนตัวผมนะผมจะเป็นคนที่มีปัญหาเรื่องการปวดหลัง ไม่ว่าจะเล่นกีฬามาหรือนอนผิดท่าหรืออะไรก็ตามนะครับ แต่ส่วนหลักเลยอ่ะที่เกิดขึ้นเพราะว่าผมเป็นคนนั่งนานนะครับ พอนั่งนานเสร็จปั๊บเนี่ยสันหลังเรานะครับมันก็จะไปแบบหนักบางจุดเกินไปนะครับ บางทีก้นเราอย่างเงี้ยมันก็จะหนักบางส่วนเกินไป เพราะฉะนั้น การที่เราเลือกเก้าอี้ดีๆนะครับเก้าอี้เพื่อสุขภาพ ergonomic อ่ะผมว่าช่วยได้เยอะก็คือแบบตามสรีระเราให้ร่างกายเราอยู่ใน position ที่เบาต่อสันหลังเรานะครับก็ถือว่าสำคัญมากนะครับ เพราะว่าถ้าคุณนั่งทีแบบ สี่ ชั่วโมง หก ชั่วโมงบางคนนั่งถึง สิบ ชั่วโมงเนี่ยต่อวันเนี่ยผมว่าอันนี้สำคัญมากทำไมผมถึงชอบเก้าอี้ยี่ห้อนี้ใช่ไหมครับ ผมชอบเพราะว่าปรับได้หลายอย่างมากนะครับอ่ะยกตัวอย่างอย่างแรกเลยนะครับ ถ้าผมนั่งทำงานหรือว่าผมนั่งเล่นเกมเงี้ยมือผมสังเกตไหมว่าศอกผมจะลอย ผมก็จะต้องปรับอันนี้ขึ้นมาหน่อยอย่างเงี้ย แล้วผมก็จะพอดีละนะครับ อันนี้คือสำคัญมากเพราะไม่อย่างนั้นเดี๋ยวผมจะให้ท่านผู้ชมดูนะ ไม่งั้นเราอยู่อย่างเงี้ยมือก็ไม่นิ่งแล้วมันอยู่อย่างนี้ตลอดเราก็จะแบบบางทีก็ทำให้เราต้องยกไหล่ขึ้นมานู่นนี่ปวดสะบักปวดอะไรง่ายนะครับ นี่คืออย่างแรกที่ผมชอบนะครับ ผมจะบอกเลยว่าท่านผู้ชมอาจจะเคยเห็นเก้าอี้อันอื่นๆเนี่ยผมสังเกตได้เลยนะผมใช้เก้าอี้มาหลายยี่ห้อแล้วทุกครั้งเลยไอ้ตรงนี้จะขยับแล้วมีเสียงแก๊ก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 ตลอดนะครับ อันนี้ไม่มี เห็นไหม แล้วรู้สึกเสถียรอันนี้คือสำคัญมาก ผมเกลียดมากไม่ตอนเล่นเกมหรือตอนอะไรที่ไอเนี้ยขยับแบบง่ายเกินไปอ่ะแล้วก็ก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก นี่คืออย่างแรกที่ผมชอบนะครับ มันไม่ได้ปรับได้แค่นี้นะครับ มันปรับความกว้างสำหรับคนที่อาจจะตัวใหญ่หน่อย หรือว่าถ้าสมมุติคนตัวเล็กนะครับ ก็ปรับได้อย่างเงี้ย คนตัวเล็กก็หรือว่าชอบให้มันแคบลงก็ทำอย่างนี้ได้นะครับ หุบเข้ามา แล้วก็ล็อกนะครับ นี่ ก็จะแคบลง เราปรับสูงต่ำก็ได้นะครับ อย่างนี้นะครับ นี่คืออันนี้สำคัญมากนะผมจะยกตัวอย่างให้ท่านผู้ชมดู นะถ้าเป็นอย่างเงี้ยคือขาผมก็จะอยู่อย่างนี้ตลอดโอเคเราอาจจะได้ความเสถียรแต่ว่า มันก็จะแบบทำให้ ขามันไม่ได้พักเต็มที่อ่ะผมชอบให้เป็นอย่างนี้ ให้ขาผมเนี่ยตรงเนี้ยได้พักเต็มที่ ก็คือเราทิ้งน้ำหนักลงไปได้เต็มที่เลย แต่ว่าเท้าไม่ลอยนะ เท้าติดพื้น แต่ว่าเท้าเหมือนได้พักอ่ะ เหมือนมีคนมาจับเท้าเราแบบเนี้ยนะครับ อันนี้ก็คือสำคัญเหมือนกัน บางทีทำงานเหนื่อยๆนะครับ ผมก็จะชอบแบบ เอนพักผ่อนบ้างอย่างนี้นะครับ สบายมาก เก้าอี้ ERGONOMATE รุ่น Roosevelt เนี่ย ส่วนที่ผมรู้สึกว่าผมชื่นชอบสุดเลยคือ ผมรู้สึกว่าหนึ่งคือเบา สองคือสบายหลังมาก เพราะว่าการที่ท่านผู้ชมอาจจะเห็นเนี่ยเดี๋ยวผมลุกขึ้นมาให้ท่านผู้ชมดู ตรงเนี้ย เขาจะโค้งเขาจะมีความโค้งนิดนึงแบบนี้เห็นไหมเนี่ย ไอ้โค้งแบบนี้ดีนะครับ โดยเฉพาะผมนะครับ เพราะจริงๆหลังผมอะ หลังผมเป็นสองอย่างเลยนะ หลังผมไม่ตรง อย่างแรกผมเป็น scoliosis ก็คือหลังผมจะเป็นอย่างเงี้ย จะปวดหลังง่ายมาก จะปวดฝั่งซ้ายบ้างปวดฝั่งขวาบ้าง แล้วก็อีกอย่างที่ผมเป็นคือ lordosis นะครับ lordosis คืออะไรคือหลังผมจะแอ่นสังเกตได้เห็นไหมตรงนี้ผมจะแอ่น ผมจะแอ่นไปข้างหน้าอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะปวดมากนะครับ คือคนทั่วไปถ้าเอาหลังติดกำแพงแบบเนี้ยเขาจะเอามือสอดเข้าไปอย่างเงี้ยไม่ได้ แต่ของผมสอดเข้าไปได้อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นเลยเห็นไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่มีเก้าอี้แบบเนี้ย มันช่วยทำให้รับน้ำหนักตรงนั้น แทนที่สันหลังผมตรงข้อตรงเนี้ยมันจะเหนื่อยมาก มันจะต้องแบบรับน้ำหนักเยอะๆ เพราะว่ามันไม่มีตัว support ปกติในเก้าอี้ทั่วไปเนี่ย แต่ด้วยเก้าอี้ตัวเนี้ยนะครับรุ่น Roosevelt เนี่ยจะมีนะครับ และเอนอย่างเงี้ยสบายมากนะครับ การ balance ของเขาดีนะไม่ใช่เอนแล้วล้มนะครับ อันนี้ balance ดีมาก คือพอผมนอนแบบนี้สังเกตได้นะ ตอนนี้ผมจะเล่าให้ท่านผู้ชมฟังนะ อย่างแรกเลยคือเขา support หัวนะครับ support หัวตรงไหนใช่ไหมครับ support หัวตรงนี้ครับ มันเหมือนทำให้เราได้นอนแบบทิ้งหัวลงไปได้เลย ถ้าสมมติ support ตรงนี้เสร็จปั๊บเนี่ย มันจะทำให้เราเกร็งตรงคอตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยรับน้ำหนักตรงเนี้ยตรงคอที่เราต้องโค้งมันสบายมากนะครับเนี่ยอย่างผมขยับปรับให้มันรับตรงนั้นเต็มที่ได้นี่คือแบบผมนอนได้เลยเนี่ย อย่างที่สองคือเขา support ตรงสะบักผม แล้วก็มา support ตรงหลังตรงนี้นะครับ แล้วก็มา support ตรงข้างล่าง ก็คือแผงหลังผมทั้งหลังเนี่ย ก็คือมีเก้าอี้ support ตลอดเวลา ปกติแล้วเนี่ยถ้าเราไม่ได้เป็นเก้าอี้เพื่อสุขภาพหรือเก้าอี้ทั่วไปที่ไม่ได้แบบเราปรับไม่ได้เนี่ย บางทีเขาอาจจะไปเน้น support หลังเราตรงหลังบนแต่ข้างล่างไม่มี support หรือไป support หลังล่างแล้วข้างบนไม่มี support เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะหนัก ยกตัวอย่างง่ายๆเลยท่านผู้ชมเคยดูแบบเขาจะมีเหมือนแบบแผงไม้แล้วก็จะมีตะปูเป็นพันๆอันเป็นร้อยๆอันอ่ะแล้วให้คนลงไปนอนอ่ะ สังเกตไหมว่าตะปูไม่แทงหลังเขาเลย แต่ถ้าคุณเอาตะปูอันเดียวให้คนไปนอนแทงไหมแทงเพราะอะไรครับ surface area มันน้อยมันมีที่หนึ่งเท่านั้น น้ำหนักทุกอย่างที่ทิ้งลงไปตรงนั้นเลย แต่พอมีตะปูร้อยอันเนี่ย ทุกอย่างจะเบาไปหมด เพราะว่ามันเหมือนช่วยกันทุ่นแรงน้ำหนักถูกไหมเหมือนกันครับ concept เดียวกันนะครับพออย่างเงี้ยเราก็จะมีทุกอย่างที่เขาคอยรับอยู่ ก็จะไม่หนักมากนะครับ เพราะฉะนั้นจะสบายมาก นี่คือสิ่งที่ผมชอบมาก เพราะว่าอย่างที่ผมบอกพอเราทำงานพอเราต้องนั่งนานๆเนี่ยเราต้องการ support ที่เต็มที่นะครับเผื่อบางคนนะครับที่อาจจะไม่ได้เป็นหลังแบบโค้งเหมือนผมนะครับ บางคนอาจจะหลังตรง แล้วบางทีแบบถ้าสมมุติใช้แบบ Setting ผมเนี่ยบางทีคุณอาจจะแอนไปก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณปรับได้เดี๋ยวผมจะให้ท่านผู้ชมดูจากข้างๆมุมนี้ก่อนนะ เนี่ยผมจะปรับลงนะครับ นี่พอปรับลงก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมให้ท่านผู้ชมดูจากข้างหลังแล้วกัน นี่ นะครับปรับง่ายมาก คือเก้าอี้ที่ดีอย่างเช่นรุ่น Roosevelt เนี่ยผมว่าหลักๆเลยคือการ custom ได้ ไม่ว่าเราจะแขนสั้นแขนยาว ตัวสูงตัวเตี้ย ไม่ว่าจะเป็นคนอ้วนหรือผอม ไม่ว่าคนจะเป็นหลังตรงหลังแอนหรือว่าหลังโค้งอะไรได้หมดเลย เราปรับเข้ากับที่สรีระร่างกายเราต้องการ support นะครับ นี่คือจุดเด่นของเขาเลย นี่คือการล็อกนะครับที่ให้เอนไม่ได้ ส่วนคอเดี๋ยวผมให้ท่านผู้ชมดูนะครับ คอเนี้ยสำคัญนะ บางคนชอบนั่งคิดว่าไม่สำคัญนะ คอเนี้ยตัวสำคัญเลยเพราะเราปวดหัวเรานอนไม่หลับก็เปิดขึ้นเพราะคอเนี่ยแหละ อันนี้เราปรับได้ว่าจะให้ support อยู่ตรงไหน อยากให้ support ตรงนี้ก็ทำอย่างนี้ได้ อยากให้สูงขึ้นมาหน่อยนะครับเผื่อบางคนคอยาวนะครับ ก็ให้สูงขึ้นแบบนี้ได้ ต้องการให้เขารับน้ำหนักเต็มๆตรงหลังคอเราก็ปรับอย่างนี้ได้ ปรับตามที่ท่านผู้ชมต้องการครับ อันนี้คือ setting ที่ผมรู้สึกว่าถ้าผมทำงานผมจะ setting นี้เพราะว่าเนี่ยเห็นไหม support ตรงนี้ผมเลย ซึ่งสำคัญมากเนี่ยทำให้ผมแบบเอนไปเต็มที่อย่างเงี้ยแล้วผมก็ทำงานสบายคือแบบรู้สึก ผ่อนคลายมากนะครับ แต่เผื่อบางทีเราอาจจะแบบอยากดู ซีรีส์บนคอม อยากจะแบบอู้งานนิดนึง อยากจะเปิดวิดีโอ YouTube ช่อง antihero หรือ MyQuest ดูนะครับ ก็บางทีเราอยากสบายไม่ต้องนั่งตรงก็ได้ แต่นั่งตรงจริงดีนะครับ เราทำแบบนี้ได้นะครับ นี่ เพื่อจะให้แบบเหมือนแบบเราผ่อนคลายมากขึ้น แล้วก็อาจจะแบบ ผสมกับเอนเข้าไปด้วย แบบอย่างนี้ ก็สบายเลย การเหมือนแบบ balance น้ำหนักของ ERGONOMATE รุ่น Roosevelt เนี่ยผมชอบมากเพราะว่าเนี่ยผมรู้สึกว่าผมมันไม่ได้เป็นอย่างเงี้ยนึกออกใช่ไหมอันนี้คือสำคัญมากนะบางคนไม่พูดถึงเนี่ย เก้าอี้ปรับได้เอนได้ ทุกอันมันเอนได้เกือบหมดนะครับ แต่คือการที่ balance น้ำหนักเนี่ยสำคัญ เราลุกขึ้นมาก็สบายไม่ต้องมานั่งแบบ เอนหลังไม่เหวอ เออเอนหลังแล้วไม่เหวอแล้วก็ไม่ต้องแบบ อย่างเงี้ยตลอดเวลานะครับท่านผู้ชมน่าจะรู้ดีนะครับว่าการที่เราเล่นเกมนานหรือทำงานนานๆเนี่ยก้นจะปวดมาก พอก้นปวดไม่เท่าไหร่นั่งล้าๆบางทีก้นชาขาชาเป็นเหน็บด้วยนะครับ อันนี้สำคัญเพราะอะไรครับเก้าอี้รุ่น Roosevelt นะครับมี Memory Foam เจ็ด เซนนะครับก็ถือว่าหนาพอสมควรนะครับ Memory Foam ดียังไงใช่ไหมครับพอเรานั่งแบบนี้ทุกส่วนที่ยวบลงไปเนี่ยเป็นเพราะว่าเขาต้องรับน้ำหนักเรา ส่วนส่วนที่ไม่ต้องรับน้ำหนักเราเนี่ยเขาก็ไม่ได้ยวบนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างเนี่ยจะตามสรีระเราเลย สมมุติคุณเป็นคนที่ อาจจะมีสะโพกใหญ่ก้นใหญ่หน่อยก็จะมี Memory Foam ที่รับน้ำหนักคุณได้มากขึ้นนะครับ แล้วพอคุณลุกขึ้นมาเสร็จปั๊บปุ๊บ ก็กลับมาเป็นปกติ ส่วนเบาะนะครับก็กว้างมากถึง ห้าสิบสอง เซนเลยนะ ผมเป็นคนตัวใหญ่นะ ผมนั่งสบายเลย รู้สึกว่าเก้าอี้ไม่ได้เล็กเลยนะครับ ส่วนถ้าเป็นส้มหรือว่าเป็นเจมอย่างเงี้ยลูกน้องผมมานั่งเนี่ยเขาก็ปรับได้นะครับ ก็ปรับอันนี้ เข้ามานิดนึงนะครับ เพื่อ support สรีระร่างกายเขานะครับ แถมผมว่านั่งไปตัวเล็กเมื่อกี้นั่งก็สบายใช่ไหมอืมเพราะฉะนั้นเนี่ยผมตัวใหญ่นั่งสบายแล้วคนตัวเล็กก็นั่งสบายเหมือนกันครับ ผมเป็นคนที่ใช้เก้าอี้มาเยอะมากแล้ว ผมจะต้องเปลี่ยนเก้าอี้บ่อยมากนะครับ เพราะว่าอย่างแรกเลยคือพัง ที่ที่จะพังก่อนนะครับ ก็คือตรงเนี้ย จะเริ่มหลวมแล้วนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเริ่มหลวมเหมือนกันนะครับ ผมว่าสิ่งสำคัญเลยคือ รุ่น Roosevelt เนี่ยเป็นอลูมิเนียมหล่อทั้งชิ้นนะครับ รับน้ำหนักได้ถึง สองร้อย โลนะครับเนี่ยดูดิ เพราะบางทีคนน้ำหนักร้อยกว่าโลอย่างเงี้ย อย่างลูกน้องผมเป็นคนหนึ่งเนี่ยน้ำหนักร้อยยี่สิบโลนะครับ นั่งไปเก้าอี้สามเดือนพังนะครับ อันนี้สบายเลย จริงๆไอ้ลูกน้องคนนั้นของผมเนี่ยหนักร้อยยี่สิบโลแล้ว นั่งไปเสร็จปั๊บเนี่ยยังให้แฟนมานั่งตักตัวเองได้อีกเลยนะ ใช่ไหมยังไม่ถึงสองร้อยโลเลย คุณเห็นเก้าอี้ที่ล้ำนะครับ แล้วก็ support คุณขนาดนี้แล้วเนี่ย คุณไม่ต้องคิดมากเลยว่าราคาโอ้โหจะแพงมากนะครับ ราคารุ่นนี้เพียงแค่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับ ยังไม่ใช่แค่นั้นนะครับ รุ่นนี้การันตีเลยนะครับ สาม ปีนะครับ โครงหลักและฟังก์ชันการใช้งานนะครับ เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องห่วงนะคุณเสียตังค์ไป หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทเนี่ย คุณมีรับประกัน สาม ปีเลย โครงสร้างฟังก์ชันทุกอย่างนะครับเขารับประกันหมดนะครับ ถือว่าดีมากๆ ERGONOMATE นะครับเขามีรับรองมาตรฐานสากลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างจะเป็นความปลอดภัยนะครับ ทุกอย่างนี้ถือว่ารับประกันนะครับ อย่างที่ผมบอกมาตรฐานสากลนะถือว่าดีมากเลย ถ้าใครสนใจนะครับเก้าอี้รุ่นนี้นะครับ ไม่ว่าคุณจะอยู่กรุงเทพหรือปริมณฑลนะครับ ส่งฟรีประกอบฟรี แถมโปรผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หก เดือนด้วยนะครับ แถมพิเศษมาก ๆ เลยนะครับสำหรับใครที่มาจากช่อง antihero นะครับ คุณใช้โค้ด anti ห้าร้อย นะครับ A N T I ห้าร้อย นะครับ ท่านผู้ชมจะได้ลด ห้าร้อย บาทฟรี ๆ ไปเลยครับ สั่งซื้อง่าย ๆ นะครับ ผมทิ้งลิงก์ไว้ใน description แล้วนะครับ หรือว่า add Line at ergonomate ก็ได้นะครับ ถ้าท่านผู้ชมสนใจนะครับเก้าอี้ Ergonomate นะครับ รุ่น Roosevelt ที่ผมใช้อยู่นี่นะครับ ก็ลองกดเก้ามาบอกผมด้วยนะครับ สรุปสั้นๆนะครับ ก็ถ้าท่านผู้ชมอยากให้ผมรีวิวอะไรก็ลองบอกมาได้นะครับ ส่วนมากผมก็จะรีวิวเป็นของที่ผมใช้เองแล้วผมชอบนะครับ ผมยังไม่รู้เลยว่าตั้งชื่อรายการว่าอะไรดีนะ คือเป็นแบบของที่ผมใช้จริงๆอ่ะผมไม่ต้องมีก็ได้ แต่ผมอยากได้อย่างเช่นนะครับ ไฟแบบนี้อย่างเช่น ที่ตั้งคอมที่อะไรเงี้ยผมเป็นคนชอบของพวกนี้อยู่แล้วนะ ถ้าใครสนใจก็ลองติดตามไว้แล้วกันนะครับ แล้วก็ ขอบอกเลยนะครับเก้าอี้ Ergonomate เนี่ยผมสรุปให้ท่านผู้ชมฟังนะ ถ้าถ้าท่านผู้ชมมีปัญหาที่นั่งนานปวดหลังนะครับ หรือว่าต้องการเก้าอี้ที่ support คุณเต็มที่นะครับทำให้คุณเนี่ยทำงานได้นานขึ้นนั่งแล้วก็ไม่ปวดไม่ล้านะครับ ผมรับประกันเลยนะครับว่าเก้าอี้เนี้ยนั่งสบายจริงๆนะครับ ก็ลองมาดูกันได้นะครับ สวัสดีครับ